นี่ฮะ BANPU ครับคุณผู้ชมครับ คือท่ามกลางตลาดลงเนี่ย BANPU เนี่ยขาขาวิ่งแบบวิ่งกระจุยอ่ะนะครับคุณผู้ชมครับ มันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเราวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันนะครับมันมีเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะผมแย้มให้หน่อยนึงแล้วกัน เรื่องราวของการที่มีโอกาสที่BANPUจะ ไอ พี โอ ธุรกิจก๊าซนะฮะ
ในสหรัฐ
ในสหรัฐนะครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านท่านนี้ครับ
แน่นอนไปพูดคุยกับพี่สตีฟณภัทร จันทรเสรีกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยพื้นฐาน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สตีฟครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหต้องยอมรับนะพี่สตีฟคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยวูบนะBANPUนี่ค้ำนะคือวิ่งปับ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 หมดเลยนะฮะพี่มัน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 เกิดอะไรในมุมมองของพี่สตีฟ
ผมว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนอาจจะกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ราคา commodity ทั้งหลายเนี่ยที่ขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับBANPUเนี่ยซึ่งกำไรอย่างไตรมาสหนึ่งที่ออกมาเนี่ย เป็นกำไรพิเศษเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับก็คือเขากำไร หนึ่งหมื่นกับสามร้อย
อืม
นะครับซึ่งใน ห้าพัน ล้านเนี่ยเป็นการกำไรจากบริษัทลูกที่เขาขายขายบริษัทลูกที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นกำไรจากธุรกิจเขาก็คือประมาณ ห้าพัน แต่แต่ว่าใน ห้าพัน ล้านนี้เนี่ยเขามีการหักลบกับการขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยง นะครับที่เขาไปทำ
อืม
hedging ราคาถ่านแล้วก็ราคาแก๊สไว้เนี่ยประมาณ สี่พัน ล้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบวกกลับเข้าไปเนี่ยกำไรBANPUนี่เกือบเกือบหมื่นล้านนะครับที่มาจากจากผลการดำเนินงานจริงๆนะครับ
อืม อืม
คราวนี้พอตอนปัจจุบันเนี่ย เราเห็นราคาถ่านเนี่ยกับราคาแก๊สเนี่ยขึ้นมาเยอะนะครับอย่าง quarter quarter to date เนี่ยไตรมาสนี้เนี่ย ราคาแก๊สนะครับเอ่อขึ้นมาอย่างถึงวันนี้ประมาณเก้าเหรียญ
อืมครับ
นะครับจากไตรมาสหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่จุดแปด
อืม
นะครับความกังวลของตลาดก็คือ BANPUเนี่ยจะมีการบันทึกขาดทุนจากการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยอีกนะครับรวมถึงถ่านด้วยนะครับเพราะว่าถ่านเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยเหรียญต่อตันนะครับคนก็จะกังวลเรื่องนี้นะครับคราวนี้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่สิ่งที่เราอาจจะต้องมองมองข้ามช็อต ไปเลยนะครับเพราะเพราะว่าการให้สัมภาษณ์ของเอ่อ ซี อี โอ เอ่อBANPUเนี่ยเมื่อปลายสัปดาห์นะครับก็คือการที่บริษัทมีแผนที่จะนำธุรกิจแก๊สของเขาเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนในตลาดนะครับที่อเมริกา นะครับซึ่งผมว่านี้ถือว่าเป็นเป็นยุทธศาสตร์ของการเติบโตของBANPUนะครับเพราะว่าBANPUเนี่ยช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่า
อืม
การเติบโตทั้งหลายเนี่ยมาจากธุรกิจถ่านอย่างที่เราทราบกันก็คือถ่านเนี่ยโดนโดนข้อ
อืม
คือโลกเนี่ยหรือหลายๆประเทศเนี่ยพยายามลดการใช้ถ่านนะครับแต่จนกระทั่งพอมาเกิดสงครามรัสเซียยูเครนมีการ
ข้อ
sanction การนำเข้าแก๊สการส่งออกน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เลยทำให้ราคา commodity เนี่ยขึ้นมาเยอะนะครับ
อืม
สิ่งที่สิ่งที่วันนี้เนี่ยเกิดก็คือ BANPU ก็เลยพยายามที่จะที่จะขยายพอร์ตแก๊สซึ่งเป็น green นะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะดึงดูดนักลงทุนจากส่วนอื่นๆเนี่ยเข้ามาลงทุนได้นะครับแต่แต่นี่ผมคิดว่าต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าเพราะว่า
อืม
BANPU เนี่ยเติบโตมาจากธุรกิจถ่าน แล้วก็ถ่านเนี่ยยังคงเป็นรายได้หลักเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ BANPU นะครับเพราะฉะนั้น target ที่เขาให้ไว้ก็คือภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะต้องลดสัดส่วนรายได้ถ่านเนี่ยจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมฮึครับผมปีสองพันยี่สิบห้านะฮะ ครับครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอ่อคือวันนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพได้ว่า BANPU กำลังพลิกจากในฝั่งของถ่านหินไปสู่ธุรกิจแก๊สมากขึ้นแล้วก็เตรียมที่จะเดินหน้าเอาแก๊สเข้าสู่ในฝั่งของตลาดเป็นตลาดสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณสมฤดีนี่พูดพูดกับสื่อเจ้าหนึ่งสื่อใหญ่ของโลกก็คือบูมเบิร์กใช่ไหมครับพี่พี่สตีฟครับเขาเขาพูดว่าอย่างไงบ้างฮะ
ก็ วันนี้เนี่ย BANPU พยายามที่จะโฟกัสการลงทุนนะครับในธุรกิจที่ต่อที่เกี่ยว ที่ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไม่ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลงทุนได้ก็คือคือ
อืม
shale ซึ่ง BANPU ลงทุนอยู่แล้วก็คือ shale gas นะครับรวมรวมถึงโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนทั้งหลายซึ่ง
อืม
BANPU ก็มีการลงผ่านตัว BANPU พาวเวอร์ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าตอนนี้ การที่ BANPU โฟกัสตรงนั้นแล้วก็มีการให้ตัวเลขงบการลงทุนเนี่ย ประเมินว่าประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านเหรียญต่อปี นะครับต่อปีจากวันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่า
อืม
อย่างปีนี้เนี่ย BANPU เพิ่งประกาศปิดดีล นะครับก็คือซื้อแหล่ง shale gas เอ็กซ์ ที โอ เนี่ยจาก ExxonMobil เนี่ยเมื่อประมาณสามสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอันนั้นใช้เงินไปประมาณแปดร้อยล้านเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
budget ที่เขาตั้งไว้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเพราะผมเลยคิดว่าวันนี้
อืม
ชัดเจนเลยว่า BANPU เนี่ยพยายามที่จะที่จะเกียร์ ตัวธุรกิจเนี่ยใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยไปสู่ธุรกิจที่เป็นกรีนมากขึ้นครับ
อืมครับผม
อืม
แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจาะว่าแต่ละธุรกิจเป็นยังไงนะฮะแบบนี้มันจะทำให้เมื่อก่อนนักลงทุนเคยเมินถูกไหมเพราะว่า BANPU โอ้มันเป็นถ่านหินอะนะฮะมีโอกาสที่จะเม็ดเงินที่เป็นกองทุนเอ่อหรือว่าฟันต่างประเทศสามารถที่จะเข้าได้หรือเปล่าครับพี่พี่สตีฟครับมองอย่างไรครับ
ผมว่าแน่นอนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ราคาหุ้น BANPU นี่ต้องถือว่า underperform ราคาหุ้น ที่เกี่ยวเนื่องกับถ่านทั้งหลายเนี่ยเยอะนะครับผมคือคือส่วนหนึ่งเพราะว่า BANPU มีหลายหลายธุรกิจนะครับทั้งธุรกิจ shale gas ทั้งโรงไฟฟ้าทั้งถ่านหินนะครับคือมีมีหลายอย่างอยู่ในนั้นส่วนหนึ่งก็เลยการราคาหุ้นเนี่ยก็เลยอาจจะ underperform พวกหุ้นถ่านตัวอื่นนะครับ
อืม
แต่แต่ผมว่าระยะยาวจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งที่บริษัททำเนี่ยผมคิดว่าถูกเลยนะครับก็คือพยายามเกียร์ตัวเองไปสู่ไปสู่การลงทุนที่เป็นธุรกิจกรีนมากขึ้นนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยผมว่าสามารถที่จะราคาหุ้นเนี่ยไม่ควรที่จะเทรดถูกแบบนี้นะครับอย่างอย่างอย่างหุ้น
อืม อืม
BANPU วันนี้เนี่ย ถ้าเราเอากำไรเอาผมผมว่าใช้กำไรของ consensus ก็ได้นะครับคือ เราเอากำไรของ BANPU เนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับกับราคาหุ้นที่เทรดอยู่เนี่ยวันนี้เทรดอยู่แค่ประมาณสักสามเท่า สี่เท่า
อืม
พี อี นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันมันมันถูกถูกมากอะนะครับ
อืม กลับผมเอาละนะฮะทีนี้เรามาดูในส่วนของ story ของเขาที่เขา บอกมาว่าเขาจะเอาเข้าเทรดในฝั่งของเอตลาดสหรัฐก็คือเอาธุรกิจแก๊สนี่แหละแล้วลงทุนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะเอาเข้าเทรดในในมุมมองของพี่สตีฟมองอย่างไรมันจะเพิ่มค่าได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรสำหรับBANPUจะส่งผลกระทบอะไรยังไงเขากับเขาฮะ
คือ BANPU เนี่ยผมผมผมมองอย่างนี้เลยว่าการที่เขาไปทำธุรกิจ shale gas เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ได้แน่ๆเลยเนี่ยคือ ต้องเรียนว่าราคาแก๊สเนี่ย เอ่อไม่เราไม่ได้นับถึงเราไม่ได้นับสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ละกันเพราะว่าเพลินวันนี้เนี่ยผมว่ามันมันมันเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าเป็น exceptional เลยราคาแก๊สเนี่ยขึ้นมาเก้าเหรียญ
อืม
ถ้าเราไปดูราคาแก๊สในอเมริกา Henry Hub เนี่ยย้อนหลัง ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม เหรียญ นะครับแล้วแต่ปีนะครับวิ่งอยู่ประมาณแก็บอยู่
อืม
สองถึงสาม เหรียญ ห้า ปีนั้นนะครับ พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือปีที่แล้วเนี่ย ราคาก็เนื่องจากโควิดเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับเริ่มเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติมากขึ้นเนี่ยราคาแก๊สเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามจุดเก้า เหรียญ นะครับก็ก็ขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ เก้า เหรียญนะครับผมคิดว่า โดยปกติเนี่ยแก๊สเนี่ยราคาแก๊สในอเมริกาเนี่ยไม่ควรที่จะผันผวนมากขนาดนี้นะครับเพราะว่าราคาแก๊สเนี่ย link to เอ่อ domestic demand ในอเมริกา นะครับโอเคจะมีส่วนหนึ่งที่เขาส่งออกแต่
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือการผลิตมาเพื่อ serving เอ่อ demand ในอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรที่จะผันผวนนะครับ
ครับ
คราวนี้การที่เขาเพิ่มพอร์ตส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าในยามที่ในยามที่ราคาถ่านแน่นอนราคาถ่านเนี่ยผันผวน ก็คือเหมือนราคาน้ำมันนี่แหละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแก๊สเนี่ยมันจะมันจะเอ่อมันจะ smooth กว่านะครับเพราะฉะนั้น ในเชิง cash flow ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า BANPU เอ่อ cash flow เนี่ยก็จะไม่ได้ผันผวนเหมือนช่วงที่ผ่านมาถ้าเขาสามารถที่จะ
อืม
build port ตัว shale gas โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนที่สองเนี่ย
อืม ครับ
การลงทุนในในธุรกิจในอเมริกาก็ต้องเรียนว่า ปัจจัยความเสี่ยงเนี่ยน้อยกว่า การที่ลงทุนในที่อื่นๆนะครับอย่าง BANPU เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้รายได้เนี่ยมาจากถ่าน นะครับเกือบเกือบเจ็ดสิบนะครับ
อืม
เอ่อ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ราคาถ่านแต่ละช่วงนะครับ คือการที่ลงทุนในและเหมืองเหมืองเหมืองเขามีอยู่สองที่ก็คือที่อินโดกับที่ออสเตรเลียนะครับที่อินโดเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้อง ขึ้นอยู่กับเอ่อ regulatory risk ด้วยนะครับอยู่ๆรัฐบาลอินโดก็อาจจะควบคุมราคาถ่านอยู่ๆก็อาจจะเอ่อควบคุมการส่งออก
อ๋อ อืม
ถ่านนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีมันมีความเสี่ยง แม้กระทั่ง country risk เองนะครับเพราะว่าอินโดก็อย่างที่อย่างที่เราเราทราบก็คืออาจจะไม่ได้ ไม่อาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะครับแต่การที่BANPU ไปลงทุน shale gas ในอเมริกาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย ความเสี่ยงตรงนี้ก็จะลดลงไป ครับ
ค่ะขออนุญาตถามพี่สตีฟแบบนี้ในส่วนของลูกที่ทำ
อืม
shale gas ก็คือ บี เค วี Corp ใช่ไหมคะ ที่จะเอาเข้าจดทะเบียน ดังนั้นเนี่ย โอกาสการเติบโตหรือว่าการขยายตลาดในอเมริกาหรือว่าในยุโรปแบบมีมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ แล้วเขาเนี่ย มีความสามารถในการแข่งขันขนาดไหนอะคะ
คือ BANPU ณวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งใน top ยี่สิบ ของผู้ผลิต shale gas นะครับ based on volume ณวันนี้ที่เขามีอยู่ นะครับผมคิดว่าเอ่อถ้าดูจริงๆ asset ที่เขามีเนี่ยเอ่อ asset ใหญ่เนี่ยก็คืออยู่ในเท็กซัส นะครับคือที่เรียกว่าแหล่งบาร์เน็ตเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแหล่งนี้แน่นอนว่าการที่BANPU มีมี มี asset ในแหล่งนี้ซึ่งเป็นแหล่งผลิตใหญ่ในอเมริกานะครับมี asset ตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่า synergy ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะมีในกลุ่มอย่างอย่างดีลล่าสุดที่ประกาศไปเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว เอ็กซ์ ที โอ เนี่ย เอ่อดีลนี้เนี่ย ผมเรียนอย่างนี้ว่าปกติเนี่ย BANPU ก่อนจะมีดีลนี้ก่อนจะมีนะครับคือต้นทุนผลิตของBANPUเนี่ยอยู่ที่ถ้าเป็น cash นะเป็นต้นทุนที่เป็นเงินเงินสดเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองจุดสอง เหรียญ
อืม
นะครับต่อเอ็ม
อืม
ซี เอฟ นะครับหน่วย เอ็ม ซี เอฟ นะครับ เอ่อถ้าเป็น total เลยละกันรวม ดี พี นะครับรวมทุกอย่างเนี่ย non cash item ทั้งหลายเนี่ยต้นทุนจะอยู่ประมาณสัก สองจุดแปด เหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะมีดีลก่อนจะมีดีล
อืม
เอ็กซ์ ที โอ นะครับและ เอ็กซ์ ที โอ เนี่ยก็ต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับเพราะว่าเอ่อประมาณ เพิ่ม volume ของ BANPU เนี่ยประมาณหนึ่งในสาม นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต้นทุนที่เป็น
อืม
cash และก็ต้นทุนที่เป็น total cost เนี่ยผมว่าจะลดลงต่ำจากก่อนที่จะมีดีลนี้ครับ
อืมมากมากน้อยแค่ไหนฮะเพราะว่ามันหนึ่งในสามเลยนะคือพวกนี้มัน
อืม
economy of scale อยู่แล้วพี่ซีซีมันจะลดลงมากขนาดไหนอาจาก สองจุดแปด เอาดู total ก็ได้
ต่ำสองเลยไหมคะ
ตอนนี้เนี่ย ทางทางบริษัทเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ตัวเลขนะครับเนื่องจากว่าดีลมันยังไม่ปิด
อืม
อันนี้เราเข้าใจได้นะครับเพราะว่าดีลกำลังจะปิดสิ้นเดือนนี้นะครับและหลังจากนั้นเราคงจะเห็นตัวเลขที่ที่เป็นต้นทุนที่
อืมอืม
blend กันออกมาแล้วครับ
อ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามดูนะครับแต่ผมผมถามนิดนึงซื้อตอนนี้ราคาไม่สูงเหรอพี่พี่สตีฟ ซื้อ
เอออีกทีนะครับ
ซื้อซื้อตอนนี้ราคามันไม่แพงเหรอฮะ เอ็กซ์ ที โอ เนี่ย
โอ้ คือแน่นอนว่าBANPUเนี่ยลงทุนในธุรกิจ shale gas เนี่ยครั้งแรกเลยนะครับคือปี สองพันสิบหก
อืม
นะครับปี สองพันสิบหก เขาลงทุนมาทั้งหมดรวมครั้งนี้ด้วยเนี่ยเจ็ดครั้ง
อืม
นะครับเจ็ดครั้งละใช้เงินลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสองร้อย ล้านเหรียญประมาณกลมๆเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท นะครับที่ลงลงทุนไปกับธุรกิจ shale gas เนี่ย แน่นอนว่าวันที่เขาลงทุนปี สองพันสิบหก อะวันนั้นราคาแก๊สเนี่ยอยู่สองเหรียญ
อืม
นะครับ
ครับ
วันนี้ วันนี้เนี่ยอย่างอย่างอย่างดีลก่อนดีลล่าสุดก่อนดีล
อ่า
เอ็กซ์ ที โอ เนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ บาร์เน็ตนะครับดีลนั้นเนี่ยจริงๆตกลงกันก่อนเกิดโควิดนะ
ครับ
ก่อนตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ว่าปิดดีลจริงๆเนี่ยคือสิ้นปี สองพันยี่สิบ นะครับ
อืม
ก็ วันที่วันที่เขาเจรจาตกลงเนี่ยก็คือดีลนั้นเป็นดีลที่หกนะครับซึ่งวันนั้นเฉลี่ยราคาแก๊สเนี่ยอยู่ประมาณ สามจุดแปด สามจุดเก้า เหรียญทั้งปีปีสองเอ่อโทษทีครับอยู่ประมาณสักสามเหรียญ นะครับเพราะว่าปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด สามจุดแปด นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าแน่นอนว่าตอนตอนตกลงซื้อราคาที่ที่ราคาแก๊สตรงนั้นเนี่ยก็ ก็แน่นอนวันนั้นวันนั้นก็ก็ถูกมากนะครับแล้ววันนี้พอพอภาพหลายอย่างเปลี่ยนไป
อืม
นะครับผมว่าก็ก็ก็ต้องแพงขึ้นกว่ากว่าดีลอื่นๆครับ
อืมฮึกลับผมอ่าฮะแต่โดยโดยรวมนี่คือคุ้มค่าถูกไหมเพราะว่าพอซื้อตรงนี้แล้วเดี๋ยวเตรียม ไอ พี โอ แล้วถูกไหมฮะ
คือผมผมผมสิ่งที่BANPUมองมองอย่างนี้ว่า ราคาแก๊สเท่าไหร่เนี่ยถึงเรียกว่า ทางBANPU happy ผมพูดอย่างนี้ละกันนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งเอา long term แล้วกันเพราะว่าแก๊สแน่นอนราคาก็จะเปลี่ยนราคาก็จะ move อยู่ตลอดนะครับคือ long term ที่ประมาณสี่เหรียญเนี่ย บริษัท happy นะครับก็พอจะประมาณได้ว่าวันนี้เนี่ย
โอเค
ผมว่าผมว่าเอ่อถ้าไปดู อี ไอ เอ เนี่ย ที่ ที่ทางอเมริกา forecast ออกมาเนี่ย long term เนี่ยก็อยู่ประมาณสี่เหรียญบวก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็ ก็น่าน่าจะน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีครับ
ครับผมเอาล่ะนะฮะอันนี้คือภาพระยะยาวทีนี้มาถึงสิ่งที่นักลงทุนชอบแล้วนะฮะก็คือภาพระยะสั้นราคาถ่านหินจะเป็นอย่างไรราคาแก๊สจะเป็นอย่างไรวันนี้พี่สตีฟเกริ่นออกมาพุ่งมาหมดแล้วแล้วมันจะส่งผลกับBANPUในส่วนของไตรมาสสองหรือว่าจากนี้ต่อไปอย่างไรพี่สตีฟช่วยประเมินหน่อยฮะ
ผมว่าวันนี้เนี่ย ตลาดเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเราเข้าสู่ไตรมาสสองเนี่ยซึ่งผ่านมาแล้วสองเดือน นะครับผ่านมาเกินครึ่งทางแล้วเนี่ย ราคาราคาถ่านในตลาดเนี่ย quarter to date เนี่ยอยู่สามร้อยแปดสิบเหรียญ
อืม
สามร้อยแปดสิบเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมประเมินเบื้องต้นราคาที่เขาจะขายเนี่ย เฉลี่ยต่อตันเนี่ย นะครับตอนแรกผมประเมินว่าประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญต่อตัน นะครับเนื่องจากว่าBANPUมีการล็อกราคาถ่านมาแล้วบางส่วน
อืม
อยู่ในระดับต่ำ นะครับและปกติเวลาขายเนี่ย ก็จะขาย discount จากราคา เอ็น อี เอ็กซ์ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย benchmark เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้น blend กันเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเออน่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญ แต่ แต่ด้วยราคาถ่านที่ขึ้นมาและยืนได้อย่างแข็งแกร่งเนี่ยที่สามร้อยแปดสิบเนี่ย quarter to date เนี่ยเฉลี่ย ผมประเมินว่าราคาเฉลี่ยไตรมาสนี้เราอาจจะได้เห็นเกินสองร้อยเหรียญ นะครับต่อตันนะครับเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเหรียญ
อืม
ต่อตันนะครับคิดดูว่า
ครับ
ขายถ่านเนี่ย ต่อตันเนี่ยขึ้นมาประมาณห้าสิบเหรียญ คิว ออน คิว
อืม
นะครับก็ เราไม่นับ volume นะเพราะว่ายอดขายไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาขายแค่ สี่จุดสาม ล้านตัน ซึ่งถือว่าน้อยเพราะว่าเป็นฤดูฝนในอินโดนะครับเอ่อแล้วก็ที่ออสเตรเลียเนี่ย
ครับ
ขายได้เพียงแค่ล้านล้านกว่าตันนะครับล้านห้านะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้เนี่ยที่อินโดผมมองว่าน่าจะมีใกล้ๆ
อืม
สี่จุดแปด ล้านตันเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก ห้าแสน
อืม
นะครับจาก สี่จุดสาม มาเป็น สี่จุดแปด ราคาขายบวก ห้าสิบ เหรียญต่อตัน นะครับส่วนที่ออสเตรเลียเนี่ยผมประเมินว่า จากเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า ล้านน่ะมาประมาณสักเกือบเกือบสามล้านตัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นราคาขายที่ที่ที่ออสเตรเลียแน่นอนว่าดีดีดีเหมือนราคาที่อินโด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแค่นี้เนี่ย และอย่าลืมว่าถ่านก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้
อืม
BANPU ณวันนี้เนี่ยผมว่าแค่นี้พอจะพอจะประเมินได้แล้วว่าผมว่าไตรมาสนี้นะ ไตรมาสนี้เนี่ยผมว่ากำไรบรรทัดสุดท้ายเนี่ย ผมว่าเลขเจ็ดเลขแปดนะ เจ็ดแปดพันล้านเนี่ยผมว่าน่าจะได้เห็นนะครับ
อืม ครับผมโอ้โห
อืม
<laughs> ครับผมนี่คือนี่คือถ่านที่อินโดนะ แล้วแล้วผมผมถามอย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยเขาเขาบอกพี่สตีฟเปล่าว่าเขามีการล็อกราคาถ่านหินไว้ที่เท่าไหร่ยังไงหรือว่าเอ่อสักกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรยังไงเราเราเรามีภาพตรงนี้หน่อยไหมฮะพี่พี่สตีฟฮะ
ครับเอ่อเรื่อง hedging เนี่ยผมว่าผมว่าเอ่อเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยกังวลมาตลอดนะครับแต่แต่ผมว่าแน่นอนว่าราคาถ่านที่ขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการขาดทุนตรงนี้มากขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยบน
อืม อืม
physical เนี่ยที่เขาขายเนี่ยเขาก็ได้กำไรมากขึ้นนะครับ
อืม
เอ่อณสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ย เขามีการทำ hedging ไว้เนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น ตัน นะครับที่ราคาเฉลี่ยเนี่ยประมาณสองร้อยใกล้ๆสองร้อยเหรียญ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเขาก็จะมีการ
อืม
unwind บางส่วน ในไตรมาสสอง แล้วก็อีกบางส่วนในไตรมาสสาม
อืมฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมประเมินว่าขาดทุนจาก hedging เนี่ย เอ่อทั้งทั้งทั้งจากถ่านและจากจากแก๊สเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า BANPU ไปล็อกแก๊สเนี่ยไว้เกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับที่ราคาเนี่ยประมาณห้าเหรียญ
ครับ
นะครับ ประมาณห้าเหรียญเอ่อราคา ที่เราเห็นวันนี้แปดเหรียญเก้าเหรียญเนี่ยก็แน่นอนว่าก็จะมีการ mark loss ตรงนั้นนะครับ
อืม
ผมประเมินเบื้องต้นเนี่ยเมื่อประมาณสักสัก สองสาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับตอนที่ผ่านมาครึ่งไตรมาสเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน ก็ใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่ง
อืม
นะครับเอาละแต่วันนี้เนี่ยผมว่าอาจจะมากกว่า สี่พัน ล้านบาทนะครับแต่ว่าแน่นอนบนกำไรจากที่ไม่ได้ hedge เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นไปอีก
อืม
นะครับเพราะ net net เนี่ยผมยังคิดว่ากำไร bottom line เนี่ย ผมว่ายังไง
เจ็ดแปดพัน
น่าจะเห็นเจ็ดแปด พันล้านบาท
โอเคครับ
นะครับหรือดีไม่ดีมากกว่านั้นอีกนะครับ
ครับ
อืม
แล้วแนวโน้มการใช้ถ่านหินนะครับพี่สตีฟโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงที่ราคาแก๊สหรือว่าราคาต้นทุนอื่นๆมันพุ่งขึ้นมาแรงมากนะฮะถ่านหินอ่ามันมันจะมีกำลังซื้อมากขึ้นหรือเปล่าครับหรือว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงฮะในเชิงของ demand
คือ การที่ ผมผมว่าตอนนี้ demand เนี่ยถ่านเนี่ยไม่ไม่ได้มี ผมว่าไม่มีไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับว่าว่าทำไมถึงเติบโตเพราะว่า วันนี้ดูดูง่ายๆเลยว่าราคาเชื้อเพลิงอื่นๆเนี่ยแพงกว่าถ่านเยอะมากนะครับ
อืม
อย่างอย่าง แอล เอ็น จี เนี่ย ก็คือแก๊สเนี่ยนะครับที่ส่งออกขายกันในตลาดโลกเนี่ย วันนี้อยู่ประมาณสักยี่สิบห้าเหรียญ นะครับ
อืม ครับ
ตอนไตรมาสหนึ่งเนี่ย peak peak เนี่ยขึ้นไปสี่สิบเหรียญ นะครับก็ สี่สิบเหรียญเนี่ย ผมผมง่ายๆว่าคูณคูณหก นะครับคูณหก convert ไปเป็นไปเป็นบาร์เรลเนี่ยนะเอ่อไปเป็นบาร์เรลเนี่ยนะครับก็จะประมาณสัก เอ่อสองร้อยกว่าเหรียญนะครับสองร้อยกว่าเหรียญเอ่อขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณร้อยต้นๆนะครับ
อืม ครับ
เอ่อราคาถ่านเนี่ย นะครับถ้าเอาบน unit unit เดียวกันเนี่ยราคาถ่านยังถูกกว่าแก๊สถูกกว่า ราคาน้ำมันเตาเนี่ยเยอะมากนะครับถึงแม้ว่าราคาถ่านอยู่ตรงนี้นะประมาณสามร้อยกว่าเหรียญเนี่ยก็ยังถือว่าเยอะมากนะครับต้องถูกกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม ครับ
demand นะผมคิดว่าวันนี้ วันนี้หลายที่เนี่ยได้มีการ ผ่อนปรนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้ถ่าน เชื้อเพลิงถ่านเนี่ยมาผลิตไฟฟ้าเนื่องจากว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการการ shortage ของของแก๊สของเอ่อของก๊าซในตลาดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่ยุโรปนะครับก็เลยส่งผลให้
อืม ครับ
demand ถ่านตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในระยะหกเดือนข้างหน้าเนี่ยโอเคนะครับยังดีอยู่นะครับ
อืม ครับผมเชิง supply ครับพี่สตีฟครับ
supply เนี่ย เนื่องจากว่า มีการรณรงค์การลดใช้ถ่านในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
สามสี่ ปีห้าปีที่ผ่านมานะครับผู้ผลิตถ่านเนี่ยเหมืองทั้งหลายเนี่ยก็ได้มีไม่ได้มีการลงทุนเลยนะครับหรือลงทุนน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้น supply ที่เราที่เราเห็นเนี่ยน้อยน้อยมากแต่ขณะที่ demand เติบโต
อืม
เป็น demand ที่เติบโตอย่าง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 ทันทีเลยเนี่ย
อืม
ก็เลยส่งผลให้ราคาก็เลยวิ่งขึ้นมาจาก หกสิบเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยขึ้นมาถึงเนี่ยเกือบเกือบสี่ร้อยเหรียญ
ครับ
นะครับและ supply ผมคิดว่าเอ่อใช้เวลาครับและผมว่าผู้ผลิตถ่านเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ยผมว่าการเปิดเหมืองเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อก็ต้องต้องคำนึงดีๆนะครับว่าว่าเปิดแล้วเนี่ยเอ่อแล้วขุดขุดถ่านขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะคุ้มทุนเพราะว่าพอขุดออกมาแล้วนะครับราคาถ่านอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้นะครับเพราะเราใช้เวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมว่าถ้าพูดถึง supply demand นะผมคิดว่ายังไทยไปอีกอย่างน้อยหกเดือนครับ
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วผมเคยคุยกับคุณสมฤดีเขาบอกว่า
อืม
เชิง supply เนี่ยเนื่องจากว่าไอ้ที่มันใกล้กับขนส่งเนี่ยทางเรือเนี่ยมันมันเต็มไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปลงทุนเพิ่มเนี่ยใช้ตังค์มหาศาลต้องคิดเยอะเลยนะฮะเพราะว่ามันต้องไปขุดข้างในเลยนะฮะลึกด้วยนะครับก็เดี๋ยวก็อันนี้ก็คือเป็นภาพนะครับในเชิงของ supply แล้วก็ demand ให้คุณผู้ชมเข้าใจกันทีนี้โดยสรุปพี่สตีฟวางเป้าแบบไหนอย่างไรฮะ ของBANPU
โดยสรุปเลยนะครับผมว่าวันนี้เนี่ย ถ้าดูดู ดูจริงๆเนี่ยผมคิดว่าแบ่งเป็นผมแบ่งเป็นสองส่วนละกันส่วนที่เป็นระยะสั้นกับส่วนที่เป็นระยะยาวนะครับเอาระยะสั้นก่อนเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องกำไรที่BANPUจะทำได้นะครับ คือการที่BANPUได้กำไรเยอะแบบนี้เนี่ยซึ่งปีนี้เนี่ยเราประมาณการไว้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยนะครับถ้าไปดูในเชิงของ cash เนี่ย cash flow เนี่ยปีนี้ผมประเมินว่าBANPUน่าจะมี operating cash flow เนี่ยประมาณสัก ห้าหมื่น ล้าน นะครับห้าหมื่น
อืม
ล้านบาท
โอ้โหครับ
การที่BANPUจะลงทุนประมาณพันล้านเหรียญเนี่ย ก็ประมาณสัก สามหมื่น กว่าล้านนะครับ ผมคิดว่าด้วย operating cash flow ที่มีเนี่ยไม่มีปัญหาเลย นะครับอันนี้เราไม่นับเราไม่นับเงินเพิ่มทุนของ
อืม
warrant สี่ที่จะเข้ามาตอนเดือนกันยานะครับซึ่งBANPUจะได้เงินตรงส่วนนั้นน่ะอีกประมาณ แปดพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย ล้านบาท นะครับบวกกับ
อืม
operating cash flow ห้าหมื่น ส่วนปีนี้BANPUเนี่ยได้เงินอยู่ประมาณมีเงินเนี่ยประมาณ หกหมื่น ล้านบาท นะครับ
อืม
หกหมื่น ล้านบาท
อืม
อันนี้ปีหน้าเนี่ยจะมี warrant ห้าอีกนะครับที่จะถึงกำหนดกำหนดก็คือเดือนกันยาปีหน้าเนี่ยซึ่งBANPUจะได้เงินและมัน in the money ด้วยตอนนี้ทั้งวสี่วห้า in the money นะครับเพราะฉะนั้นBANPUจะได้เงินตรงส่วนการ convert วห้าเนี่ยประมาณ หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท นะครับและปีหน้าผมก็ประเมินว่า
อืม
operating cash flow เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยสองปีเนี่ยBANPUได้เงินมาเอ่อปีละ หกหมื่น แล้วกันกลมๆนะครับเพราะบวกกับเงินเพิ่มทุนด้วยนะครับปีละ
โอ้โห
หกหมื่น เนี่ยแสนสอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องหนี้นะครับซึ่งBANPUเนี่ยมีหนี้อยู่ประมาณ แสนห้าหมื่น ล้านบาท
อืม
นะครับแล้วก็มีจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยปีหนึ่งประมาณ หกพัน หกพัน ล้านบาท
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแค่สองปีนี้เนี่ยBANPUถ้าจะเลือกเลือกที่จะคืนหนี้ แน่นอน สามารถที่จะลดภาระดอกเบี้ยอนาคตได้เลยนะครับแต่นี้อยู่ที่ที่ทางบริษัทว่าจะ
อืม
จะจะคืนหนี้บางส่วนและบางส่วนก็คือไปนำไปลงทุนในธุรกิจเอ่อ shale gas ต่อนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตอบคำถามเลยคือผมว่าระยะสั้นเนี่ย
อืม
เรื่อง balance sheet เนี่ยที่ผมว่าเป็นประเด็นหลักเลยที่นักลงทุนอาจจะกังวล ผมว่าวันนี้น่าน่าจะลดความกังวลลง เรื่องการป้องกันความเสี่ยงนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยยิ่งสูงเนี่ยราคาถ่านยิ่งสูง แน่นอนถ้า BANPU ทำ hedging เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นผมว่า hedging เนี่ยก็น่าจะเป็นเอ่อน่าไม่น่าที่จะกังวลเหมือนในอดีตนะครับ อันนี้คือภาพระยะสั้นนะครับ ส่วนภาพระยะยาวนิดนึงเนี่ยผมคิดว่ายุทธศาสตร์การเติบโตธุรกิจ shale gas เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ของของตัวหุ้น BANPU เลยนะครับ เพราะว่า BANPU ไม่ได้ขยายลงทุนในถ่านหินเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นถ่านหินก็จะยังคงเติบเติบโตไปเรื่อยๆตามราคาที่เราตามราคาที่เห็นนะครับ แต่ว่าพอร์ตพอร์ตของตัวตัวธุรกิจของเขาเนี่ยจะไปเติบโตอยู่ที่
อืม
shale gas นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเอ่อ
อืมฮึ
over time อ่ะผมว่าสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าพอร์ตของ BANPU จะเปลี่ยนไปเยอะจากที่เราเห็นในวันนี้ครับ
อืมครับผมให้เป้าไว้เท่าไหร่ฮะ
อืม
เป้าราคาเป้าของ BANPU เราให้ไว้สิบเจ็ดครับผม
โอ้สิบเจ็ดบาทนี่อิงอิง
อืม
พี อี เท่าไหร่นะพี่สตีฟทั้งปีที่พี่สตีฟทำไว้
ที่เราคิดบนเอ่อ fully dilute เลยนะครับ fully dilute ก็คือเนื่องจากวสี่วห้ามัน in the money เนี่ยเราคิดเสมือนหนึ่งว่าเอาเข้ามาเอาเข้ามาคำนวณเลยแล้วกันนะครับอยู่ที่พี
อ่า
อี ห้าเท่าปีนี้ แล้วก็หกเท่าปีหน้าครับ
ครับโอเคก็ยังถูกอยู่นะนี่ขนาด fully fully dilute นะที่สิบเจ็ดบาทนะฮะเอานะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่สตีฟครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณสะอาดคุณจิ๊บขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไงคุณเข้าใจเข้าใจ
อืม
BANPU มากกว่าแค่ถ่านหินไหมนะฮะชัดเจนนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันเล่น
อืม
BANPU ตามราคาถ่านหินแต่วันนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมเข้าใจให้มากขึ้นจะได้เห็นภาพนะครับ
อืมจริงๆภาพเขาเปลี่ยนตั้งแต่เขามีการปรับโครงสร้างแล้วเนาะที่เราเคยนำเสนอกันปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ